สวัสดีครับวันนี้เราพบกับช่องตั้มบ้านครับผมวันนี้เรามาดูวิธีการหมักปลานิลที่ผมได้มาจาก ในสวนกับท้องนาครับผมวันนี้ผมไปตกมาในสวน ผมมาแล่ครับแล่เป็นชิ้นๆได้ประมาณสี่ห้าตัวครับผม เรามาดูวิธีการหมักปลานิลครับแบบแบบเอาไว้กินนานๆครับผมไม่ให้เป็นหืนครับ ตอนนี้ผมได้ปลานิลมาห้าตัวแล้วก็ปลาดุกสักหน่อยนะครับปลาดุก ปลาดุกตัว ผมว่ามาแล่ผ่าครึ่งครับ ประมาณสองชิ้นเนี่ย วิธีการหมักนะครับให้เราเอาเกลือค่อยๆโรยครับอย่าโรยเยอะนะมันเค็ม เพราะว่าเราถ้าเราโรยเยอะเกินไปนะครับมันจะเค็มมากเนี่ยเราโรยโรยพอพาง พอหน่อยๆครับแต่หน่อยๆโรยนิดเดียวครับผม แต่คลุกเคล้าให้เข้ากันค่อยๆโรยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปตากแดดสักแดดหนึ่งนะครับมันก็สามารถเก็บไว้ได้กินได้นานๆนะครับผม แต่ก่อนที่แต่ใจผมอยากให้ไปตากแดดสักแดดหนึ่งนะครับให้เราเอาไปแช่ตู้เย็นสักสิบนาทีนะครับ มันจะทำให้เนื้อเกลือที่เรา ได้โรยไปนะครับ เกลือที่เราโรยในปลามันก็จะดูดซับเข้าไปในเนื้อปลาครับผมทำให้ปลา มันมีรสชาติที่จะอร่อยขึ้นครับ แต่เราจะไปโรยเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเราโรยเยอะเราไปทอดแล้วมัน มันก็ดีอย่างครับมันไม่ติดกระทะแต่ว่าถ้าเราไปโรยเยอะมากเกินไปมันก็จะทำให้เราเค็มเกินครับมันจะไม่อร่อย เราโรยปลาน้อยๆนะครับแล้วก็เอาไปตากแดดเอ้ยไม่ใช่ก่อนจะตากแดดเราแช่ตู้เย็นสักสิบนาทีก่อนนะครับ เอาไปแช่ตู้เย็นสักสิบนาทีตากแดดสักแดดหนึ่งครับแต่ต้องแดดพอประมาณกลางๆก็ได้ครับต้องแดดจัดมากก็ได้ครับ ปลาดุกมันนี่กันมันมีอยู่สองตัวแล้วมันยักกันเนี่ย เป็นแผลหมดครับ เราก็ค่อยคลุกเคล้าไปเรื่อยๆครับให้มันเข้าไปก่อนเข้าเนื้อไปก่อนครับ อย่าลืมนะครับทุกครั้งครับอย่าโรยเกลือเยอะเกินไปนะครับ ถ้าโรยเยอะเกินไปครับมันเค็มมากเลยนะครับเกลือมันเค็มหลายเท่าเลยนะครับเราโรยประมาณผิวๆพอให้เหมือนแบบเป็นแบบ โรยบางๆครับแต่ว่าเราอาศัยแบบว่าไปแช่ตู้เย็นสักพักหนึ่งสักสิบนาทีเนี่ย มันจะให้น้ำเกลือที่เราโรยให้เม็ดเกลือที่มันได้แตกเป็นน้ำเข้าไปดูดตามเนื้อปลาครับ เรามาตากแดดสักสิบนาทีตากแดดสักครึ่งวันหรือวันหนึ่งครับมันก็ ปลาเราเอาไปทอดแล้วมันจะน่ากินครับแล้วมันไม่ติดกระทะด้วยครับผม แล้วแต่เลยครับเราจะไปทำเมนูอะไรกินก็ได้นะครับไปต้มยำก็ได้ หรือว่าเอาไปทอดกินเฉยๆก็ได้ไปทำปลาต้มโค้งก็ได้ครับผม แล้วแต่คนชอบเลยครับ ตอนนี้เราได้ออกจากตู้เย็นแล้วนะครับ แล้วเราก็ได้ทำการเอามาตาก แดดที่เราต้องการนะครับ ประมาณสักครึ่งวันก็ได้ตอนนี้ผมเลือกตากแดดประมาณสักกะว่าสัก ครึ่งวันครับผมเพราะว่าแดดวันนี้มันอ่อนมากเลยมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ว่าขอให้มันเนื้อมันแค่ผิวหนังมันแค่ตึงๆแล้วก็ดูน่ารับทานก็พอแล้วครับถ้าตากแดดแห้งมากเกินไปก็จะทำให้ ปลามัน มันไอ้นี่มันบางมากลงครับมันดูไม่ค่อยน่ากินครับผมมันแห้งเกินไปครับผม แต่ถ้าเราตากแดดประมาณสักครึ่งแดดหรือว่าสักครึ่งวันนะครับมันจะทำให้ปลามันยังมีฉ่ำน้ำข้างในแล้วอมเกลือเราทำให้รสชาติที่เกลือเราสามารถกินอร่อยมากขึ้นยิ่งขึ้นนะครับ เป็นไงบ้างครับ ได้มาไม่กี่ตัวเอง ไปตกมาครับแต่ปลาดุกนี่ไปปักมาแต่ปลานิลจะตกตรงข้างบ้านมาครับผม สักครึ่งหนึ่งครับสักแดดนึงก็ได้สักครึ่งวันวันหนึ่งแล้วแต่นะครับ แต่ความชอบของแต่ส่วนบุคคลแล้วบางคนก็ให้แห้งหน่อยก็ได้ครับแต่ผมไม่ค่อยชอบแห้งมากครับผมชอบประมาณสักครึ่งวัน คือมันแค่หนังตึงๆก็พอแล้วผิวหนังภายนอก ตึงแห้งก็พอแล้วครับแต่ภายในยังเป็นเนื้อปลาที่มีรสชาติเนื้อปลาติดอยู่ครับผม ก็ไม่มีอะไรมากมายครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับให้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กับช่องตั้มบ้านๆด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ปลาที่ตากแดดครับผมเป็นไงครับน่ารับทานไหมครับผมน่ากินไหมครับ เป็นไงครับพอทอดแล้วไม่ค่อยติดกระทะครับผมนี่เป็นไง น่ารับทานมากเลยครับสุกแล้วครับผมเดี๋ยวเตรียมเอาขึ้นนะครับ เหลือแค่ตรงท้องหน่อย